มาไกลมากๆ ย้อนดูชีวิตลำไยก่อนที่จะรวยทำอาชีพที่ไม่น่าเชื่อ ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ชีวิตไม่ได้สวยหรูลำไยไหทองคำเผยในอดีต เคยเดินขายของกับยาย ขายดอกไม้ ขายลูกอม ขายถั่วคั่วถุงละ10 บาท ตามร้านข้าวต้มในกรุงเทพ ทั้งย่านรองเมือง พรานนกก็มีคนมาไล่บ้าง ตอนนั้นเช่าห้องอยู่ 2,000 กว่าบาท โดยแม่มาทำงานร้านลาบยโสก็เลยเข้ามาเช่าห้องพักอยู่ตรงนั้นเลย โดยตัวลำไยเข้ากรุงเทพตั้งแต่อนุบาล2ก็ขายตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงมัธยม ด้วยความที่เจ้าของร้านชอบเล่นดนตรี ลำไยชอบร้องเพลงก็เลยได้มาสนิทสนม คนยโสคนบ้านเดียวกันกับพ่อชวนมาอยู่ด้วยด้วยความสงสาร จนทุกวันนี้เป็นนักร้องดังทำงานหนัก เลิกงานตี 4เหนื่อย แต่มีชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้ว มาไกลมากๆสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวขาเลาะลำไยไหทองคำที่ตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพลุแตก แต่ชีวิตนักร้องสาวไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หากย้อนไปดูเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วลำไยในช่วงนั้นยังเป็นนักร้องตามงานจ้างทั่วไป นอกจากนั้นลำไยในช่วงนั้นยังใช้เวลาว่างนอกจากการร้องเพลงช่วยครอบครัวขายส้มตำลาบอาหารอีสานตามสั่งอีกด้วย โดยผู้จัดการแอนนาเออาร์ไหทองคำเรคคอร์ดโพสต์รูปพร้อมกับข้อความว่าทุกชีวิตมีชะตา ไม่มีชีวิตไหนที่ไม่ต้องดิ้นรนหรอก กลางคืนนางแต่งตัวสวยเป็นนางฟ้าบนเวที แต่ชีวิตจริงก็ยังต้องดิ้นรนต่อไปลำบากก็ไม่เคยบ่นไม่เคยเพ้อบนเฟซไม่น้อยใจในโชคชะตายอมรับทุกปัญหาที่ถาโถมเด็กนะ แต่บางทีเขามีความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่า ผู้ใหญ่หลายคนนะ อยากให้ดูชีวิตเขาเป็นตัวอย่างค่ะ เอาเวลาท้อ โทษโชคชะตา โทษคนอื่น โทษโน่น โทษนี่ โทษนั่น มามองดูตนเองแล้วปรับปรุงดิ้นรนสู้และฝ่าฟันดีกว่าค่ะ ความสำเร็จเราไม่ได้อยู่ที่มือใคร แต่อยู่ที่มือเราค่ะจริงแท้แน่นอนนะคะสำหรับคำเตือนสตินี้ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่ความสำเร็จนั้นอยู่ที่ตัวเราค่ะ ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ชีวิตก็ต้องสู้ต่อค่ะ